ขอบคุณสปอนเซอร์สปอนใจ ร้านเหมียวนิมอลที่เอ็นดูช่องเรานะเมียว สนใจสินค้าน่ารักน่ารักเหล่านี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตรง description ได้เลยนะเมียว สวัสดีครับเมียว แมวขาวเล่าข่าวกับผมวัดก้า และข่าวที่จะมาเล่าในวันนี้ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งหลังจากที่องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลออสเตรีย หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ออสเตรีย ได้โพสต์ภาพเสือขนาดเล็กที่เรียกว่าลิงซ์จากกล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติในพื้นที่ป่าทางตะวันตกของเมืองทิโรล ประเทศออสเตรีย เมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากลิงซ์ตัวเป็นๆไม่ถูกพบเห็นมากว่าทศวรรษ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ออสเตรีย ยังคงมีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การดำรงอยู่ของลิงซ์ยูเรเซียในออสเตรียปัจจุบัน เพราะยังมีการรุกล้ำที่อยู่อาศัย การขยายพื้นที่เมือง และยังมีการลักลอบฆ่าสัตว์ที่อาจคุกคามต่อการดำรงอยู่และขยายพันธุ์ของลิงซ์อย่างต่อเนื่อง ทำให้กลุ่มนักอนุรักษ์ร่วมกันเปิดตัวแคมเปญ Nature Instead of Concrete ขึ้นมา เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากการขยายตัวของเมือง ต่อการดำรงอยู่ของลิงซ์ยูเรเซียต่อไปนั่นเอง โดยลักษณะของลิงซ์ยูเรเซีย คือขนปลายหูสีดำแหลมชี้ขึ้นด้านบน สามารถได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวของเหยื่อที่อยู่ใต้ดินไกลถึง ห้าสิบ เมตร หางสั้นและมีข้อเท้าอุ้งเท้าที่แข็งแกร่งทรงพลัง ประกาศอาณาเขตของตนด้วยการสร้างรอยข่วนทิ้งไว้ตามต้นไม้หรือซากไม้ในป่าซึ่งเห็นได้ชัดเจน โดยมีถิ่นกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวาง ตั้งแต่สแกนดิเนเวีย ยุโรปกลาง จรดจนถึงเอเชียเหนือ เอเชียตะวันออก เอเชียกลาง และบางส่วนในจีน ถ้าชอบข่าวสนุกๆ อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะเมียว กระผมวัดก้า แมวขาวเล่าข่าว ขอจบการเล่าข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีเมียว